ยินดีนะครับผมผมขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงผมนายประยุทธ์เพชรกุลนะครับ รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็ที่มา รับหนังสือจากท่านสสวันนี้มาพร้อมกับทางท่านนาเคนทองไพวันนะครับเป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด ก็คงขออนุญาตลำดับขั้นตอนนะครับวันนี้ก็คือ ลำดับแรกก็คงจะเป็นทาง งานโฆษกซึ่งเป็นตัวแทนสำนักงานอัยการสูงสุดจะรับหนังสือจากทางท่านสสโรมนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะให้ท่านได้แถลงกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าสิ่งที่ท่านมาวันนี้ประสงค์จะให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดโดยพนักงานการดำเนินการเรื่องอะไรยังไงนะครับจากนั้นทางเราคงจะได้ชี้แจงในประเด็นที่ทางท่านสสได้มามายื่นหนังสือวันนี้และก็ ตบท้ายด้วยการให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามในประเด็นที่สงสัยก็ขออนุญาตลำดับอย่างนี้นะครับ
ดีเลยครับ
โอเคครับงั้นก็ ลำดับแรกก็คือคงจะขอรับหนังสือจากท่านสสแล้วก็ให้ท่านได้ แจ้งว่ามีความประสงค์ในติดตามเรื่องอะไรยังไงนะครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับ เชิญท่านสสเลยครับหนังสือที่ยื่นนี้เนี่ยนะครับก็อยากให้ท่านสสได้ นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยว่าประเด็นหลักในเรื่องนี้คือประเด็นไหนยังไงและทางผมก็จะได้นำเรียนท่านสสแล้วก็ ดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องต่อไป
ได้ครับเดี๋ยวนั่งแล้วกันนะ
ขออนุญาตนั่งเลยดีกว่า
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอขออนุญาตครับขอให้ท่านสสมาทางนี้นิดหนึ่งครับ
ได้ขยับมาตรงกลางโอเคดีครับดีครับ โอเคครับโอเคเชิญเลยครับ
ครับก็ก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับที่วันนี้เปิดห้องนะครับให้มีการพูดคุยเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า ประโยชน์ต่อเรื่องนี้ก็คือความเข้าใจนะครับของพี่น้องประชาชน ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นคดีสำคัญนะครับคดีหนึ่งที่เคยถูกพูดถึงในสภาแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการติดตามด้วยมานะครับ เอาว่าแค่ดูเรื่องของทุนทรัพย์นะครับของคดีเนี่ย ที่ไล่มาตั้งแต่ทุนมีหลักจนถึงทางท่านสวผมเรียกว่าเป็นสวทรงเอแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันมันก็มีเอ่อ เป็นคดีใหญ่คดีหนึ่งนะครับที่ทาง กระทรวงยุติธรรมนะครับก็เคยแถลงเป็นผลงานใหญ่นะครับ ทีนี้เนี่ยความท้าทายของเรื่องนี้ครับท่านครับก็คือมันก็มีคำถามมากมายว่าถึงที่สุดเนี่ยนะครับกฎหมายของเราจะสามารถดำเนินการกับผู้ที่อาจจะเรียกว่า มีตำแหน่งหน้าที่ในราชการตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญนะครับอย่างในสภานิติบัญญัติได้หรือไม่ก็คือกรณีอย่างสวทรงเอก ซึ่งผมเองเนี่ยนะครับก็มีการติดตามเรื่องนี้นะครับอย่างใกล้ชิด มาโดยตลอดนะครับ ประเด็นก็คือว่าผมเองก็ให้กำลังใจกับทางอัยการนะครับแล้วก็เข้าใจว่าทางอัยการเองก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุด แต่มันก็มีประเด็นที่มันเกิดขึ้นครับว่าเมื่อวานเนี่ย ทาง ช่องโทรทัศน์รายการหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเองก็ติดตามอยู่แล้วก็พบว่าทางท่านอัยการท่านหนึ่งนะครับได้ตอบคำถามต่อเรื่องนี้นะครับซึ่งเนื้อหาสาระที่ท่านตอบก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าก็ตอบได้ครบถ้วนนะครับดีมากนะครับ แต่ผมก็ติดใจอยู่อย่างหนึ่งก็คือวันที่จะต้องมีการนำตัวทางสวคนนี้นะครับเพื่อไปฟ้องต่อศาล ซึ่งปรากฏว่าที่ผมเห็นในรายการโทรทัศน์นะครับปรากฏว่าเป็นวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งเรื่องนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ไม่ใช่เป็นแค่การไปฟังข่าวดูข่าวแล้วไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมาแจ้งท่าน แต่เนื่องจากว่ามันเป็นคำพูดที่อาจจะมาจากทางท่านอัยการโดยตรง เลยทำให้ต้องบอกว่าเป็นเป็นข้อเท็จจริงข่าวสารที่มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ เมื่อเป็น ยี่สิบหก ธันวาคมผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการนำตัวสวไปฟ้องวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเนี่ยคงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เหตุผลก็เพราะว่าสมัยประชุมของสภาเนี่ย จะเปิดในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ นั่นหมายความว่าการนัดในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมย่อมสามารถคาดหมายได้อย่างชัดเจนครับว่าก็คงจะมีการเลื่อนออกไป ซึ่งสมัยประชุมที่จะถึงนี้นะครับจะ จบสิ้นในวันที่ เจ็ด เมษายน ดังนั้นการนัดเพื่อนำตัวสวทรงเอไปดำเนินไปฟ้องเนี่ยนะครับ ในวันดังกล่าว ยี่สิบหก ธันวาคมเนี่ยมันมันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไร นะครับจึงเป็นที่มาครับที่ทำให้ผมทำหนังสือฉบับนี้นะครับ มีสองหน้ากระดาษนะครับถึงเหตุผลนะครับเป็นการทำหนังสือมาถามนะครับ ต่อทาง ท่านอธิบดีอัยการสำนักคดียาเสพติดนะครับซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นคดียาเสพติดเก้าใช่ไหมครับที่เป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้เนี่ย ผมทำมาเพื่อถามครับว่ามีความจำเป็นและเหตุผลอะไร ที่จะต้องดำเนินคดีจะต้องนำตัวไปฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับทำไมถึงไม่สามารถทำก่อนได้ โดยเฉพาะทำไมถึงไม่สามารถทำก่อนที่จะมีการเปิดสมัยประชุม เพราะถ้าเกิดว่าทำกันวันที่หกจริงนะครับจริงๆท่านไม่ต้องกำหนดวันที่ยี่สิบหกครับ ท่านไปกำหนดสักแปดเมษายนเลยก็ได้เพราะสุดท้ายนะครับก็คงจะต้องมีการอ้างในเรื่องของเอกสิทธิ์และความคุ้มกันซึ่งเป็น สิ่งที่รัฐธรรมนูญตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยได้กำหนดเอาไว้ ดังนั้นการกระบวนการแบบนี้ผมเห็นว่า อาจจะนำไปสู่ข้อวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่อาจจะทำให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมเชื่อว่าองค์กรอัยการนะครับคงไม่เป็นแบบนั้น จึงทำหนังสือมาแล้วก็มาสอบถามเพื่อติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดกับท่านครับก็หวังว่าเราจะได้รับคำตอบนะครับส่วนตัวผมเองนะครับผมคิดว่าผมอยากเห็นกฎหมายเป็นกฎหมายนะครับ ผมเองต้องเรียนว่า หลายๆคนที่เป็นนักการเมืองนะครับ ก็ถูกดำเนินคดีในรูปแบบต่างๆหมิ่นประมาทบ้างอะไรบ้าง เราก็จะพบว่าช่วงปิดสมัยประชุมเป็นช่วงเวลาที่จะมีการเร่งรัดในเรื่องของการดำเนินคดี
ครับ
เวลาบอกว่าเร่งรัดเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับว่าคำว่าเร่งรัดไม่ได้เป็นคำที่แย่นะครับไม่ได้หมายความว่าจะต้อง เอ่อเหมือนกับกลั่นแกล้งกันแต่คำว่าเร่งรัดก็เพราะว่าไอ้ช่วงสมัยประชุมที่ผ่านมาเนี่ยมันดำเนินการไม่ได้ จึงต้องมาทำกันในช่วงปิดสมัยประชุม จึงเป็นที่มาครับว่าเพราะเหตุใดนะครับถึงมีการนัดกันนะครับในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี่คือที่มาทั้งหมดที่ผมมายื่นหนังสือครับ
ครับครับ โอเคนะครับ เอ่อก่อนอื่นนะครับในนามของสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับโดยทีมโฆษกเนี่ยต้องขอบคุณท่านสส รังสิมันต์โรมนะครับที่ได้ นำหนังสือมายื่น เกี่ยวกับประเด็นของการเลื่อนนัด การส่งฟ้อง ท่านสวในวันนี้ ผมเรียนอย่างนี้ครับหลังจากที่ได้รับแจ้งประสานว่าทางท่านสสจะมายื่นหนังสือวันนี้ เราก็ได้งานโฆษกก็ได้ทำหน้าที่ทันทีโดยผมมอบหมายให้ทางท่านนาเคนทองไพวันรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดไปประสานกับท่านอธิบดียาเสพติดว่าทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวมันเป็นมาอย่างไรและขั้นตอนมันเป็นมาอย่างไรถึงได้มีประเด็นที่กำลังที่จะ ชี้แจงกันวันนี้ เรียนอย่างนี้นะครับ คดีนี้เนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยโดยท่านอัยการสูงสุดนะครับท่านที่แล้วเนี่ยเป็นผู้ท่านนารีเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคดีนอกราชอาณาจักร มอบหมายให้ทางสำนักงานคดียาเสพติดเป็นผู้ดำเนินการดำเนินคดี และก็เรียนว่ากระบวนการสั่งสำนวนคดีนี้เนี่ยทั้งหมดเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์แล้ว รอเพียงการส่งตัวมาฟ้องนะครับส่วนข้อหาเนี่ยก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวตอนท้ายจะให้ทางท่านรองโฆษกได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนถ้าอยากทราบว่าข้อหาที่เราเตรียมจะฟ้องมีข้อหาอะไรยังไงบ้าง ทีนี้พอท่านสวมามามายื่นหนังสือในเรื่องวันนัดเนี่ยนะครับ ก็ได้ให้ท่านนาเคนตรวจสอบไว้เบื้องต้นแล้วล่ะก่อนที่ท่านสสจะได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเมื่อสักครู่ว่าสภาช่วงนี้มันอยู่สมัยปิดประชุม แล้วจะเปิดสมัยประชุมคือสิบสอง ธันวาแล้วก็จะลากยาวไปปิดสมัยประชุมอีกทีก็ในเดือนเมษาก็แน่นอนอย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ว่าถ้าเป็นอยู่สมัยประชุมสสสวก็ร่อมย่อมได้รับเอกสิทธิ์ตามกระบวนการของกฎหมายว่าไม่สามารถที่จะ ถึงแม้กฎหมายจะให้ดำเนินคดีได้แต่โดย ประเพณีปฏิบัติหรือทางข้อกฎหมายแล้วจะเป็นเอกสิทธิ์หมายความว่าอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการก็จะไม่มีการก้าวก่ายกันในช่วงสมัยประชุมอันนี้ก็เป็นที่รู้รู้กันอยู่ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ไปสืบค้นว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเนี่ยทำไมเราไม่ยื่น ไม่นัดเพื่อยื่นฟ้องก่อน สิบสอง เมษายนก็ไปตรวจ สิบสองธันสิบสอง สิบสองธันวาประธานโทษ สิบสองธันวา ก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าฝ่ายสวเองมายื่นหนังสือขอเลื่อนการส่งฟ้องและบอกว่าจะขอเป็นครั้งสุดท้าย โดยจะขอให้นะครับมาพบให้ฟ้องในวันที่ ยี่สิบหก ธันวา ทีนี้ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าทางพนักงานอัยการเราไม่ได้รู้เรื่องสมัยประชุมหรอกครับว่าท่านเปิดประชุมประชุมวันไหนปิดประชุมวันไหนอันนั้นมันอยู่มันเป็นประเด็นนอกสำนวน แต่เมื่อรู้ข้อเท็จจริงจากทางท่านสสแล้วสำนักงานอัยการสูงสุดเรานิ่งนอนใจไหมไม่นิ่งนอนใจเมื่อกี้ผมกราบเรียนกับท่านอธิบดีสำนักงานคดียาเสพติดท่านบอกว่าถ้าท่านสสมายื่นหนังสือให้รีบรับหนังสือมาแล้วจะเรียกประชุมคณะทำงานโดยเร่งด่วนเพราะต้องยอมรับว่ากระบวนการเปิดประชุมวันไหนปิดประชุมวันไหนเนี่ยหนึ่ง มันเป็นเรื่องนอกสำนวนที่อัยการเราไม่สามารถไปคาดหมายได้แต่ถ้าเมื่อปรากฏข้อเท็จจริงทำนองนี้ขึ้นแล้วเราก็จะไม่เพิกเฉยไม่ละเลยนะครับดังนั้นเนี่ยหนังสือที่วันนี้ที่ท่านสสนำมา ยื่นโดยตรงกับท่านอธิบดีสำนักงานยาเสพติดเมื่อสักครู่ผมก็ได้โทรประสานท่านแล้วว่าท่านมีหนังสือตรงนี้รีบนำเข้ามาแล้วท่านจะเรียกประชุมคณะทำงานโดยเร่งด่วนและเราก็ได้รู้ข้อเท็จจริงและจะนำเรียนท่านด้วยว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยสภาจะเปิดในวันที่ สิบสอง ธันวาคมเพราะกระบวนการมันก็มีเวลาอยู่พอสมควรจากวันนี้ถึงวันนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องให้ให้ให้ดุลพินิจของคณะทำงานเขางานโฆษกคงไม่ไม่สามารถไปก้าวล่วงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้แต่ข้อเท็จจริงที่รู้วันนี้ต้องนำเรียนให้ครบถ้วนว่าถ้าหากไม่เป็นวันที่ สิบสอง แล้วผลทางกฎหมายจะมีประเด็นที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะไรยังไง นะครับก็ก็ก็เรียนตรงไปตรงมาอย่างนี้แล้วก็จะรีบดำเนินการตามที่ท่านสสได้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 มาแจ้ง ไหนๆก็พูดมาถึงตรงนี้นะครับก็ย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่าการทำงานของสำนักงานอัยการสูงสุดเรื่องนี้เนี่ยนะครับมีที่ช้าบางส่วนเพราะมีกระบวนการทราบมีการเพื่อแจ้งข้อหาเพิ่มเติมให้มันครบถ้วนสมบูรณ์ที่ช้าไปไม่ใช่เพราะว่ามันมีประเด็นปัจจัยอย่างอื่นแต่เป็นประเด็นที่ทางท่านอัยการสูงสุดท่านสั่งสอบเพิ่มให้ไปแจ้งข้อหาเพิ่มและก็ได้พอได้ข้อหาเพิ่มมาแล้วตอนนี้ก็สมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะยื่นฟ้องแล้วแต่เลื่อนไปยี่สิบหกเพราะว่าทางสวเนี่ยมาขอเลื่อนเองและทางอัยการเราก็ไม่ได้ไปดูประเด็นเรื่องประชุมสภาอะไรทั้งหลายเพราะมันอยู่นอกสำนวนอย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อจะฟ้องเนี่ยเราก็อยากจะให้สังคมมั่นใจว่าการทำงานของอัยการเรายึดพยานยึดข้อเท็จจริงและยึดยึดข้อกฎหมายเป็นหลักและให้ท่านนาเคนได้เรียนทางพี่น้องสื่อมวลชนว่าข้อหาที่ทางอัยการเราพร้อมที่จะยื่นฟ้องเนี่ยมีข้อหาอะไรบ้างนะครับเชิญเชิญครับ
ครับ ก็เรียนท่านสสแล้วก็ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ก่อนที่จะมาถึงคดีของท่านสวอุปกิตเนี่ย ก็ทางสำนักงานอัยการก็ต้องขอเรียนว่ามันมีคดีหนึ่งที่เป็นคดีหลักคดีของคุณมิลลัก ซึ่งก็ขอเรียนท่านสสและก็พี่น้องสื่อมวลชนว่าปัจจุบันเนี่ยสืบพยานโจทก์เนี่ยเสร็จแล้ว ปัจจุบันอยู่ระหว่างสืบพยานจำเลยนะครับก็คือจะสืบพยานนัดสุดท้ายวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ศาลเนี่ยก็คงจะไปให้เลื่อน ซึ่งถ้าสืบพยานจำเลยเสร็จก็น่าคาดว่าจะจะนัดฟังคำพิพากษา ในส่วนของคดีทุนเป็นหลักในเร็วๆนี้ ในส่วนของคดีของสวอุปกิตอย่างที่ท่านโฆษกได้นำเรียนกับท่านสสและก็พี่น้องสื่อมวลชนไปแล้วว่า ทางท่านอัยการสูงสุดนั้นนอกจากที่จะ มีความเห็นในการสั่งฟ้องและยังมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับให้เห็นประกอบกับพฤติการในการกระทำความผิดซึ่งฐานความผิดที่กระทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงเพราะมีลักษณะของการเป็นองค์กรข้ามชาติสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็กระทำผิด ฐานฟอกเงินถือว่าเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากนะครับซึ่ง ในประเด็นนี้เนี่ยก็อย่างที่ เรียนท่านสสและก็พี่น้องสื่อมวลชนว่าทางสำนักงานอัยการเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับได้มีการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนการสอบสวน นะครับและก็ ทำมากกว่าที่ สำนวนการสอบสวนส่งมาในครั้งแรกนะครับโดยมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็ต้องเรียนท่านสสว่า ทางสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความเป็นธรรมนะครับกับ ทุกฝ่ายนะครับในคดี และส่วนเรื่องของวันเวลาที่จะยื่นฟ้องก็ได้เรียนท่านสสไปแล้วถึงเหตุขัดข้องนะครับที่มันเกิดขึ้นแต่ข้อกังวลใจที่ท่านสสมายื่นในวันนี้ อย่างที่ผมได้นำเรียนท่านโฆษกนะครับก่อนที่ท่านสสจะมาเนี่ย ก็ท่านอธิบดียาเสพติดโดยท่านพงศ์ปกรณ์รุจิรชุนเนี่ยท่านก็ทราบถึงความห่วงใยตรงนี้แล้วก็จะนำเรื่องนี้เข้าไปพิจารณาในคณะทำงานนะครับจึงเรียนท่านเพื่อทราบนะครับขอบคุณครับ
เออแต่ว่ายังไม่ได้มีการกำหนดวันถูกไหมฮะ
อย่างอย่างครับเพราะว่าเรื่อง
ว่าน่าจะหมายถึงว่าจะมีข้อสรุป
ใช่
ยังยังไม่สามารถกำหนดวันได้ใช่ไหมครับแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะเร็วๆนี้
ก็
เป็นอย่างนั้นได้ไหมฮะ
เอ่อเรียนทางท่านสสและสื่อมวลชนอย่างนี้ครับ กระบวนการทำงานของอัยการเนี่ยจะมีคณะผู้ทำงานรับผิดชอบคดีนะครับงานโฆษกเนี่ยเราจะนำข้อเท็จจริงและประเด็นที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนำกราบเรียนท่านอธิบดี
ครับ
แล้วท่านอธิบดีก็จะเรียกประชุมคณะทำงานโดยด่วน ซึ่งคณะทำงานก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของท่าน พงศ์ประกรณ์ที่ทางท่านรองโฆษกได้นำเรียนแล้ว ก็ในการปฏิบัติมันเป็นเรื่องของคณะทำงาน จะเลื่อนไปวันไหนจะสืบวันไหนจะฟ้องวันไหนเนี่ยจะเป็นคณะทำงานเขาดำเนินการ แต่เมื่อมีประเด็นขึ้นมาว่าวันที่นัดจะส่งฟ้องเป็นช่วงเปิดสมัยประชุม และจะติดขัดในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องเอกสิทธิ์ที่ทางสภาจะไม่ส่งตัวให้กับทางศาลเมื่อรู้ประเด็นตรงนี้แล้วเรารู้เงื่อนเวลาชัดเจนว่าหากจะต้องดำเนินการโดยไม่ติดเอกสิทธิ์ก็คือประเด็นก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาคมซึ่งวันนี้ก็คือวันที่ สิบหก นะครับก็ยังมีเวลาอยู่พอสมควรนะครับก็เชื่อว่าประเด็นเหล่านี้ทางท่านอธิบดีคงก็จะต้องเรียกประชุมคณะทำงานโดยด่วน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นวันไหนเนี่ยก็คงไม่สามารถไปก้าวล่วงได้เพราะแต่เราต้องนำข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นในวันนี้ ไปนำเรียนท่านอธิบดีและท่านคงจะเรียกประชุมคณะทำงานโดยเร็วนะครับก็ต้องรอฟังไม่ว่ากรณีใดๆในเรื่องสำคัญอย่างนี้ถ้าหากมีการผลการประชุมของคณะทำงานของท่านอธิบดีเป็นยังไงก็แน่นอนว่าหนึ่งต้องแจ้งให้ท่านสสทราบและก็ต้อง เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบเพื่อจะนำสื่อสารไปยังภาคประชาสังคมได้รับรู้พร้อมกันนะครับให้ความมั่นใจครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ก็ผมอาจจะ พูดก่อนที่พี่น้องสื่อมวลชนจะถามนะครับส่วนตัวผมผมก็พึงพอใจนะครับพึงพอใจกับคำอธิบายคำชี้แจงและผมก็เข้าใจได้นะครับ ผมเองก็ มีโอกาสใช้บริการกระบวนการยุติธรรมบ่อย ก็พอจะทราบว่าเรื่องสมัยประชุมอะไรต่างๆเนี่ยมันมันไม่ได้มีการซิงค์ข้อมูลกันอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ แล้วก็ผมก็คิดว่าวันนี้ก็ถือมีประโยชน์ทีเดียวว่าพอเราได้มาแจ้งแล้วเราได้ฟังคำอธิบายแบบนี้ผมก็ก็คิดว่ามีความชัดเจน แต่คงต้องต้องฝากครับท่านครับฝากว่าถึงที่สุดคดีนี้เนี่ยมีพี่น้องประชาชนเขาติดตามเยอะจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมันไม่ใช่แค่เรากำลังพูดถึงผู้ต้องหาคนใดคนหนึ่งเท่านั้น วันนี้มันก็มีการขยายผลต่างๆนานาเนี่ยนะครับ คือถ้าพิจารณาทั้งกฎหมายฟอกเงินกฎหมายยาเสพติดใช่ไหมครับการเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยทำผิดมันก็มีในเรื่องของการคูณสองคูณสามขึ้นอยู่กับกฎหมายอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าอัตราโทษที่คนธรรมดาได้เท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นสวก็อาจจะคูณสองในกรณีกฎหมายฟอกเงินอาจจะคูณสามในกรณีกฎหมายยาเสพติด ทีนี้มากไปกว่านั้นถ้าเราไปดูต่อไปใช่ไหมครับเราก็จะพบว่าอย่างเจเลก็ชี้มูลตำรวจถึงสิบสองคนในศาลก็มีการตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงนะครับต่อท่านรองอธิบดี ผมคิดว่าวันนี้คดีนี้มันเป็นคดีใหญ่แล้วก็ส่งผลสะเทือนต่อกระบวนการยุติธรรมค่อนข้างมาก ส่วนตัวผมผมยังดีใจครับยังยังไม่มีใครในองค์กรอัยการนะครับที่ ถูกดำเนินคดีอะไรในลักษณะแบบนั้นซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าผมคาดหวังนะครับว่า องค์กรอัยการจะสามารถสร้างความเป็นธรรมนะครับ สิ่งสิ่งที่ผมต้องการไม่ไม่มีอะไรมากเลยครับผมแค่อยากเห็นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นซึ่งผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ทุกคนในประเทศนี้นะครับอยากเห็นเช่นเดียวกันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณนะครับที่วันนี้ให้การต้อนรับพวกเราแล้วก็
ครับครับ
อธิบายนะครับผมคิดว่ามีความชัดเจนกระจ่างนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับขอให้เป็นโฆษกนานๆนะ
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวคงจะ
ครับครับ เผื่อพี่น้องสื่อมวลชนจะถามอะไรแต่ก่อนที่จะให้พี่น้องสื่อมวลชนถามก็คงเช่นกันก็ต้องขอบคุณนะครับทางท่านสส
ให้พี่น้องสื่อมวลชน
บางครั้งข้อเท็จจริงอย่างที่เราทราบเนี่ยมันไม่ปรากฏอยู่ในสำนวน แต่เมื่อปรากฏแล้วมันก็เป็นการที่จะช่วยกันนะครับค้นหาความจริงและให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเที่ยงธรรมและเป็นธรรมทั้งหมดนี้คือมันเป็นภารกิจและก็เป็นส่วนงานที่ทางสำนักงานการสูต้องขอบคุณนะครับขอบคุณเพราะว่าต้องต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าวาระการประชุมอะไรทั้งหลายที่ผมพูดมันไม่อยู่ในสำนวนและทางอัยการเราก็ไม่ทราบนะครับแต่ท่านสสมาบอกงี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันชัดเจนก็ต้องเป็นเรื่องจะต้องดำเนินการและก็มีเวลาพอที่จะดำเนินการนะครับโอเคครับพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะซักถามเรียนเชิญได้เลยครับ
ทางทีมโฆษกมั่นใจมากแค่ไหนคะว่ามันจะสามารถเลื่อนวันสั่งฟ้องมาเป็นก่อนวันที่ สิบสอง ธันวาได้แน่นอนอะไรเงี้ย
เรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับงานโฆษกเนี่ยเป็นงานดำเนินการเพื่อที่จะรับข้อเท็จจริงไปนำเสนอผู้เกี่ยวข้องให้ดำเนินการตามรูปแบบขั้นตอนและข้อจริงที่เราได้รับทีนี้การที่จะบอกว่า มั่นใจแค่ไหนเพียงใดเนี่ยเราคงไม่ไปก้าวล่วงเพราะว่าคนที่วินิจฉัยคือคณะเหมือนกับการตัดสินคดีการสั่งคดีการเลื่อนคดีมันมีคณะทำงานแต่คณะทำงานของของของพนักงานการก็อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงข้อมูลที่จะนำเรียนด้วยเหตุด้วยผลด้วยหลักการก็เชื่อมั่นว่าให้ความมั่นใจในการยึดมั่นในหลักการของสำนักงานอัยการสูงสุดแต่เราก็ต้องเคารพในการที่จะไม่ไปก้าวล่วงว่าคณะทำงานต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่เรามีหน้าที่บอกว่ามันมีข้อจริงอย่างนี้เกิดขึ้นนะท่านต้องเอาไปพิจารณาประกอบและต้องตอบสังคม แล้วเรางานโฆษกเป็นสื่อกลางที่จะต้องประสานข้อมูลจากภาคประชาสังคมนำเสนอ ให้กับทางผู้เกี่ยวข้องคดีเพราะนั้นเป็นภารกิจของงานโฆษกโดยตรงเพราะงั้นก็คือให้ความมั่นใจในหลักการของสำนักงานการสูงสุดแต่ให้รอนิดหนึ่งนะครับให้รอนิดหนึ่ง
ขออนุญาต ขออนุญาตเสริมประเด็นนี้นะครับ เมื่อกี้ท่านสื่อมวลชนถามว่าทางโฆษกจะมั่นใจว่าจะสั่งฟ้องได้ในในกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมครับเรียนว่าคดีนี้ทางท่านอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องแล้ว นะครับรอเพียงแต่นำตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้อง เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องคำสั่งฟ้องนี่จบแล้วครับ รอเพียงแต่ว่าพาตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องที่ศาลเท่านั้นนะครับเพื่อความชัดเจนครับของประเด็นนี้
คือคือถ้าจะพูดให้ชัดแจ้งชัดเจนอย่างที่ท่านสสท่านเป็นกังวลก็คือว่า โดยเงื่อนเวลามันควรจะมีการส่งฟ้องก่อนวันที่สิบสองธันวาเท่านั้นแหละครับประเด็นตรงนี้คือประเด็นที่ท่านผู้บริหารของสำนักงานคดียาเสพติดต้องเอาประเด็นนี้ไปพิจารณาในที่ประชุมเพราะถ้าหากไม่ส่งฟ้องภายในวันที่สิบสองก็เป็นที่รู้กันในข้อกฎหมายอันนี้ไม่ใช่ข้อที่ไม่ใช่ข้อที่จริงที่ที่ซ่อนเร้นอำพรางอะไรเป็นข้อกฎหมายว่าถ้าสมัยประชุมเนี่ยฟ้องวันที่สิบสองไม่ได้นั่นก็หมายว่าต้องลากยาวไปเมษาเลยก็เหมือนที่ท่านสสว่าถ้างั้นนัดเมษาเลยดีกว่าอย่างที่ท่านพูดนั่นคือข้อกฎหมายครับเป็นที่รู้กัน
แต่มีแนวโน้มที่จะเลื่อนมาเป็นก่อนวันที่ สิบสองได้ใช่ไหมคะตามหลักการ
รอฟังรอฟังรอฟังคำตอบเดิมครับรอฟังเพราะว่าเราจะโฆษกไปก้าวล่วงให้คณะทำงานทำโน่นนี่นั่นเนี่ยโดยที่เราคงไม่ไม่ไม่สามารถไปไปไปตอบแทนท่านได้แต่ข้อเท็จจริงที่ได้วันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการใช้ปฏิบัติราชการของสำนักงานอัยการสูงสุดอย่างแน่นอนนะครับ
ถ้าไม่ทันวันที่ สิบสอง แต่ว่าเป็นเป็นหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องรอถึงเมษาเลยเนี่ยมันจะส่งผลต่อกระทบยังไงบ้างในแง่ไหนบ้างความ
ไม่ถามอายุความ
ก็ที่แน่ๆคือก็คือถูกฟ้องช้า
ล่าช้า ในทางคดี
ก็ถูกฟ้องช้าทุกฐานยังฟ้องเหมือนเดิมแต่ฟ้องช้าว่าแทนที่จะเข้าสู่กระบวนการเร็วการเข้าสู่กระบวนการเร็วเป็นประโยชน์ทุกฝ่ายหนึ่งก็คือคดีมันก็จะเข้าสู่กระบวนพิจารณาของศาลเพื่อให้ศาลได้วินิจฉัยออกไปอย่างเที่ยงธรรมในขณะเดียวกันคนที่ถูกกล่าวหาก็เขาจะควรจะได้ไปพิสูจน์ตัวเองในศาลโดยเร็วไม่ควรที่จะถือไว้โดยไม่ต้องมีการเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในขั้นตอนต่อไปเพราะเมื่อพนักงานสอบสวนส่งมาให้อัยการอัยการแล้วก็ดูจนถี่ถ้วนสั่งฟ้องทุกหาเพิ่มข้อหาต่อไปก็ส่งต่อศาลกระบวนการที่รอแค่วันส่งศาลส่งไปฟ้องศาล ซึ่งทางท่านสสก็เป็นกังวลใจว่าเอ๊ะถ้ายี่สิบหกมันไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยมันเพราะสภาจะเปิดสิบสองทำไมไม่นัดก่อนล่ะผมก็ชี้แจงและตรวจสอบแล้วฝ่ายสวเองเนี่ยเขามาขอเลื่อนเป็นยี่สิบหกอัยการเราก็ให้แต่เราไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของสมัยประชุม
อืม
แต่เมื่อสมัยประชุมมันเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องนำกลับไปทบทวน
ที่ที่ให้นี่เนื่องจากท่าน
ทางสอบ
ที่ให้นี่เนื่องจากท่านสวบอกว่าขอครั้งสุดท้ายนะครับ
เขาให้
ขอเป็นวันที่ยี่สิบหก
เขาให้เหตุผลเลื่อนมาเป็นวันที่หกว่าอะไรอะคะ
เหตุผลในการขอเลื่อนนี้ไม่ทราบ เพียงแต่เราได้ข้อมูลมาว่าเขายื่นขอครั้งสุดท้ายเป็นวันที่ยี่สิบหกก็คือจะให้ผมฟ้อง
อืม อืมอืม
จากนัดเดิมคือวันที่เท่าไหร่คะ
จากนัดเดิมก็น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ปกติเราจะให้เลื่อนหนึ่งเดือน
จากนั้นเดือนต้องเจ็ดสามพฤศจิกา
เพราะช่วงช่วงที่เลื่อนมาเนี่ยคือติดสมัยประชุมใช่ไหมท่านสส
สามสามพฤศจิกา
ครับผมผมมาให้ความเห็นได้ไหมครับแล้วอาจจะเป็นเป็นประเด็นที่ทางท่าน
เชิญครับเชิญครับ
อัยการอาจจะแลกเปลี่ยนด้วยก็ได้ครับว่า ผมเข้าใจพอมันมีการนำตัวไปฟ้องเนี่ยมันก็จะต้องมีขั้นตอนประกันตัว
ถูกครับ
ซึ่งคดีแบบนี้ ปกติคดียาเสพติดคุณมีหลักไม่ได้ประกันตัวนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเกี่ยวข้อง กับเรื่องพวกนี้ด้วยหรือไม่ ซึ่งด้านหนึ่งนะครับพอเลื่อนไปวันที่ยี่สิบหกเนี่ย ธันวาคมเนี่ยแล้วเป็นปิดสมัยประชุมเนี่ย ก็มันมันมันเป็นคณิตศาสตร์เลยครับคือมันไม่ไม่ต้องถกเถียงกันในเชิงความเห็นเลยคือยังไงก็ตามเนี่ย นัดวันนั้นเขาจะไม่มีทางมาได้ครับ แล้วไม่ใช่ตัวเขา จะมาหรือไม่มาจะมาหรือไม่อยากมานะมันเป็นไปโดยผลกฎหมายครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าปิดสมัยประชุมอะครับ ผมกังวล ว่า เอ่อมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะไม่เห็นผู้ต้องหา อยู่ในราชอาณาจักรอีกต่อไปก็ได้ มันก็มีอาจจะมีมุมแบบนี้เพราะสุดท้ายมันต้องประกันตัวครับ แล้วคดีแบบนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบ การประกันตัวคงทำได้ยากยิ่ง นะครับ เพราะว่าทั้งอัตราโทษที่สูงมากนะครับอย่างที่ผมบอกคดียาเสพติดเนี่ย กรณีวุฒิสมาชิกนี่คูณสามนะฮะ ถ้าเป็นกรณีของฟอกเงินคูณสองครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจไม่กล้ายืนยันว่าจะเกี่ยวข้องกันไหมแต่ก็ อาจจะต้องบอกว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับเป็นข้อสังเกตนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับ วันนี้สังคมไทยเราได้เห็นคดีสองคดีที่เกี่ยวกัน คดีแรกคือคุณมินหลักวันนี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำนะครับต้องต่อสู้คดีจากในเรือนจำ แล้วก็คดีกำลังจะเสร็จแล้ว ผมเชื่อว่าเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพยานหลักฐานของสองคดีนี้คือพยานหลักฐานเดียวกัน แต่พอมาเป็นคดีที่สองนะครับปิดสมัยประชุม ยังไม่มีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมมากเนี่ย ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าสังคมไทยจะมองกระบวนการทั้งหมดเนี่ยยังไง ซึ่งผมก็เข้าใจนะครับว่าทางอัยการลำพังอย่างเดียวเนี่ยต่อให้มีความตั้งใจดีเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอทั้งหมด เพราะมันก็มีขั้นตอน หลายๆขั้นตอน ซึ่งจริงๆก็ต้องไปถึงปปสไปถึงปปงด้วยนะครับ หลายคนอาจจะไปโฟกัสกับปปสอย่างเดียวไม่ถูกต้องนะครับมันยังมีปปงด้วยเพราะทรัพย์สินใดที่ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมันก็อาจจะเป็นทรัพย์สินที่อาจจะเข้าข่ายจากความผิด อาชญากรรมข้ามชาติและนำไปสู่การดำเนินการนะครับยึดอายัดตามกฎหมายฟอกเงินด้วยก็ได้ซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องยาเสพติดเพียงอย่างเดียว นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการดำเนินคดีถึงไม่ได้มีข้อหาแค่ยาเสพติดแต่ยังมีข้อหาในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์นะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดว่าตกลงแล้วเนี่ยกระบวนการยุติธรรมของเราจะใช้บังคับกับทุกคนได้หรือไม่ นะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายหรือไม่อันนี้ก็คงเป็นบทพิสูจน์ นะครับ
ครับ
ทางอัยการมีข้อมูลไหมคะว่าทางสวเขายื่นขอเลื่อนมาเป็นวันที่สิบหกอะค่ะยื่นเอกสารเมื่อวันไหนอะคะ
วันที่สามพฤศจิกา ที่มีหลักฐานนะครับ
ว่า
หลักฐานที่เท่าที่ตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
วันที่สามพฤศจิกายนนี้สมัยประชุมกำหนดการสมัยประชุมสภานี้ออกหรือยังอะคะท่าน
อ๋ออัน
ท่านสสโรม
มันออกแล้วครับคือจริงๆสมัยประชุมสภานะครับ เราคุยกันจบ ตั้งแต่ช่วงช่วงที่เปิดประชุมแรกๆเลยครับตั้งแต่สมัยประชุมที่แล้วเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่แรกๆเลย ถ้าไปดูข่าวเก่าๆก็คือสมัยประชุมเราเปิดเราเราเรามันมีข่าวประชาสัมพันธ์แรกๆ แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า อันนี้เพื่อความเป็นธรรมกับอัยการเขาด้วยนะครับแม้จะมีข่าวประชาสัมพันธ์แต่วันเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจำกันได้ ผมว่าแม้กระทั่งสสสวบางทีก็ยังจำกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในระบบครับ ซึ่งอันนี้ก็คงจะเป็นโจทย์ที่เราอาจจะต้องกลับไปคิดเหมือนกันในฝ่ายนิติบัญญัติว่าจะทำยังไงให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่รับทราบทั่วกันนะครับของหน่วยราชการทั้งหมดเพราะหลายครั้งมันเกี่ยวข้องนะครับมันเกี่ยวข้องกันไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ
ส่วนตัวคุณโรมมองว่าณวันนั้นเนี่ยค่ะท่านสวเนี่ยท่านทราบไหมคะว่าสมัยประชุมสภาเนี่ยมันอยู่ในช่วง
เราทราบแน่นอน คือปิดเมื่อไหร่อ่ะอาจจะจำกันได้บ้างไม่ได้บ้างอันนี้เข้าใจแต่เปิดเมื่อไหร่เนี่ยส่วนใหญ่จะจำกันได้นะครับเพราะไม่งั้นมันจะมาประชุมกันมันก็ต้องมาประชุมกันนะฮะ คืออย่างน้อยที่สุดอ่ะคุณต้องจำได้แล้วว่าวันเปิดประชุมอ่ะ คือวันไหน
อย่างนี้มองว่าท่านมีเจตนาไหมคะให้นัดถัดไปเนี่ยตรงกับช่วงที่มีการเปิดสมัยประชุมสภาพอดี
ก็ ผมว่าต้องไปถามท่านนะ คือผมไม่อยากจะไปเดาแทนนะครับก็ต้องไปถามท่านนะครับเพียงแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงที่ผมมาร้องในวันนี้เนี่ย โดยข้อเท็จจริงก็คือว่าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมมันคือวันที่ตรงกับสมัยประชุม ครับ
ครับเรียนข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งเมื่อกี้ทางท่านสื่อมวลชนถามว่าเขามาเลื่อนวันที่เท่าไหร่วันที่สองพฤศจิกา
อืม
มีคำถามเพิ่มไหมฮะก็น่าจะครบถ้วนนะครับก็เรียนในขั้นตอนสุดท้ายว่าหลังจากที่จบการแถลงข่าวนี้ทางท่านรองโฆษกก็จะนำหนังสือฉบับนี้ไปนำเรียนท่านอธิบดียาเสพติดโดยทันทีและเข้าใจว่าท่านก็คงจะเรียกประชุมโดยทันทีเหมือนกันนะครับและคืบหน้าประการใดยังไงก็คงจะต้อง มีการ แจ้งให้ท่านสสและก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกทุกท่านทราบขอบคุณนะครับขอบคุณท่านสสนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ในฝาก ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับยินดีเลยยินดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียนไปนำเรียนท่านครับอธิบดีอธิบดี
วางตรงนี้
ไหวไหมคะ
ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณเช่นกันครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
ครับ